วันพุธท,ที่23กันยายน2563ขึ้น6คข้ามเดือน11ปีชวดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์การงานใครที่ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นองค์กรไม่ค่อยดีนักนะคะอาจจะกำลังตกอยู่ในอารมณ์ที่เครียดรู้สึกอึดอัดมีความวิตกกังวลมีความไม่สบายใจอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังดวงตกอยู่ในช่วงขาลงนะคะซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จ เป็นที่สนใจเป็นที่จับตามองได้รับการยอมรับจากคนรอบตัวแต่ปัจจุบันเหมือนกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากอาจเกิดจากความผิดพลาดหรือไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้รับความสนใจไม่ได้แสดงความสามารถทำให้คุณรู้สึกว่าถูกปล่อยให้โดดเดี่ยวต้องทำงานคนเดียวไม่มีใครสนใจลูกน้องหรือทีมงานรอบข้าง ไม่คอยให้ความร่วมมือในเรื่องของงานสิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือคุณต้องดูแลประคับประคองในเรื่องของจิตใจของตัวคุณเองไม่ให้เครียดไม่ให้ซึมเศร้าและให้อดทนเพื่อผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้นะคะและอีกไม่นานสถานการณ์ทุกอย่างก็จะคลี่คลายสิ่งต่างๆจะดีขึ้นและสำหรับคนที่ทำงานค้าขายเตรียมรับสภาพได้เลยค่ะเพราะดูแล้วช่วงนี้ลูกค้าน้อยมากเลยค่ะการเงิน อาจจะต้องเสียเงินไปในเรื่องของการแก้ไขอะไรบางอย่างเหมือนกับต้องเสียเงินให้ใครบางคนสบายใจขึ้นค่ะหรืออาจจะมีการขอเงินการหยิบยืมเงินอะไรก็แล้วแต่อีกอย่างหนึง่งถ้าใครมีลูกหนี้ลูกหนี้ของคุณก็อาจจะมาขอผัดผ่อนทำให้เราหงุดหงิดใจได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่นะคะให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ตัวเราก็เขาละค่ะมีคุยกับหลายๆคนส่วนใครที่มีปัญหา แนะนำนะคะให้ปรับความเข้าใจกันด้วยเหตุและผลนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อกันได้ค่ะส่วนสำหรับคนโสดจะมีคนเข้ามาให้คุยนะคะมีคนเข้ามาขายขนมจีบแนะนำให้คุยไปเรื่อยๆก่อนค่ะเพราะมันก็ยังไม่ขึ้นในเรื่องของความจริงใจร้อยเปอร์เซ็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรค่ะในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของอาการปวดหลังปวดไหล่หรือแม้กระทั่งปวดขาปวดเข่าได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการยกของหนักหรือเวลาเราไปออกกําลังกายก็อย่าหักโหมจนเกินไปเพราะมันอาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพได้นะคะโชคลาภอาจจะได้มาจากการฟังหรืออาจจะได้มาจากเด็กนะคะเลขนำโชคของคุณคือเลขหนึ่และเลขเค่ะ